สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .3 นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนทุกคนนะครับ เอาแบบฝึกหัดของเราขึ้นมานะครับ เปิดหน้าอะไรถึงหน้าอะไรแล้วนะครับ หน้า 68 นะครับเปิดหนังสือขึ้นมาเลย มาพร้อมกันนะครับ ในหน้า 68 นะครับ เราจะเจอหัวข้อที่ 6 นะครับ เลือกจำนวนที่กำหนดให้มา 1 ชุด แล้วสร้างโจทย์ปัญหาการลบพร้อมทั้งแสดงวิธีทำนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีชุดที่ 1 ชุดที่ 2 แล้วก็ชุดที่ 3 นะครับ เขาให้นักเรียนเนี่ยเลือกมาสัก 1 ชุดนะครับ คุณครูจะขอเลือก ชุดที่ 1 แล้วกันครับ นี่เห็นไหม ตัวเลขมันน้อยๆดีนะครับ เราจะได้ไม่คิดจนปวดหัวจนเกินไปนะครับ หรือใครจะเลือกชุดที่ 2 หรือชุดที่ 3 ก็ได้นะ แต่โจทย์ต้องสร้างแล้วให้สอดคล้องกับโจทย์ปัญหาการลบนะครับ มาเลยโจทย์ปัญหานะครับ ครูซันมีกระถางสำหรับใส่ต้นกระบองเพชรจำนวน 12,364 ใบ ใส่ต้นกระบองเพชรไปแล้ว 7,896 ใบ ถ้าลูกค้าสั่งต้นกระบองเพชรเพิ่มอีก 5,693 ต้น ครูซันต้องซื้อกระถางสำหรับใส่ต้นกระบองเพชรเพิ่มอีกกี่ใบนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครไม่ทันให้หยุดวิดีโอไว้ก่อน เขียนโจทย์ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ทันไปต่อเลย การวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะครับ เหมือนเดิมในโจทย์ข้อนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ขั้นที่ 1 นะ มีกระถาง 12,364 ใบ แล้วก็มีใส่ต้นกระบองเพชรไปแล้ว 7,896 ใบ แล้วก็เหลือกระถางจุดๆๆใบ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหานะครับ ขั้นที่ 2 เนี่ย ลูกค้าสั่งเพิ่ม 5,693 ต้น ถูกไหมครับ แล้วก็ต้องซื้อกระถางเพิ่มอีกกี่ใบ แล้วก็เหลือกระถางอีก 4,468 ใบนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาอันนี้ก่อน นี่ ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 นักเรียนขีดตรงนี้ด้วยให้เรียบร้อยนะครับ โอเค มันจะได้สวยงามหน่อย มันจะได้แยกออกไปหน่อยนะฮะ หลังจากนั้นเรามาดูการแก้ปัญหากันปึ๊บ การแก้ปัญหานะครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ ประมาณนี้เลย 5,693 ลบกับวงเล็บเปิด 12,364 แล้วก็ลบกับ 7,896 นะครับ แล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เรามาดูเลยวิธีทำนะครับ ปัญหาที่ 1 ก็คือมีกระถางสำหรับใส่ต้นกระบองเพชรอยู่ 2,364 ใบนะครับ หลังจากนั้นบรรทัดที่ 2 ก็คือใส่ต้นกระบองเพชรไปแล้ว 7,896 ใบ เราต้องหาก่อนนะเหลือกระถางอยู่ใช่ไหมเพราะเราใช้กระถางไป ลบกันนะครับ6ลบ4ต้องยืมอีกแล้วยืม6เหลือ5อันนี้ก็เป็น14นับไปครับ6ไปถึง14นับเลย6 7 8 9 10 11 12 13 14เหลืออะไร7หรือ8 7หรือ8ครับ8นะครับหลังจากนั้น5ลบ9ได้ไหมไม่ได้ก็ต้องยืมมาอีกใช่ไหม3เหลือ2อันนี้กลายเป็น15 9นับไปถึง15ครับ9 10 11 12 13 14 15เหลือ อะไร6นะครับ หลังจากนั้น2ลบ8ไม่ได้แน่นอนก็ต้องยืมอีกแล้วนะครับอันนี้เหลือ1อันนี้กลายเป็น10 2 8ในใจนับไปถึง12 8 9 10 11 12เหลืออะไรครับ4นะครับ7ลบ1ได้ไหมไม่ได้อันนี้เหลือ0อันนี้ก็เป็น11 7นับไปถึง11ได้เท่าไหร่7 8 9 10 11เหลือ อะไร4นะครับลูกน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็หน่วยเราเหลือกระถางอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้านักเรียนย้อนกลับไปดูนะมันจะตรงกับที่เรา วางแผนแก้โจทย์ปัญหาไว้เลยนะครับหลังจากนั้นบรรทัดต่อไปนะครับ ลูกค้าสั่งต้นกระบองเพชรเพิ่มอีก 5,693 ใบถูกไหม ไม่สิหน่วยมันคืออะไรอันเนี้ย สั่งเพิ่มอีก นี่หน่วยเท่ากับต้นนะครับ หลังจากนั้นบรรทัดต่อไปก็จะเป็นเหลือกระถางอยู่ เหลือกระถางอยู่เท่าไหร่ นี่ที่เราเพิ่งคิดได้นะครับเหลือกระถางก็คือ 4,468 ใบ บรรทัดต่อมาต้องซื้อกระถางเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับ เข้าใจไหมครับเพราะลูกค้าเนี่ยเขามาสั่ง ต้นไม้เพิ่มแต่เราเหลือกระถางพอไหมไม่พอนะครับเราก็ต้องหากระถางเพิ่มอีกกี่ใบแก้โจทย์ปัญหากัน8ลบ3ไม่ได้ยืมครับยืม9เหลือ8อันนี้กลายเป็น10 3 8นับไป8 9 10 11 12 13เหลือ5นะครับ8ลบ6เหลือ2 6ลบ4เหลือ2 5ลบ4เหลือ1ถูกไหมครับ ใส่ลูกน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่อะไร หน่วยให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นตอบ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 ครับ ครูซันต้องซื้อกระถางสำหรับใส่ต้นกระบองเพชรเพิ่มอีก คำตอบนี้เลย 225 ใบถูกไหมครับ เหมือนเดิมครับสมเหตุสมผล เอาอะไรขึ้นก่อน เอาคำตอบขึ้นก่อนแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับอะไร เปรียบเทียบกับ นี่ เปรียบเทียบกับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดังนี้เลยคำตอบเราปุ๊บเห็นไหมครับ 1,225 น้อยกว่า 5,693 ดังนั้น 1,225 จึงเป็นคำตอบที่ สมเหตุ สมผลนะครับโอเค หน้า68นะครับเรียบร้อยแล้วหน้า68เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนักเรียนหน้า69กับ70เนี่ย เป็นข้อสอบนะครับ ข้อสอบกากบาท10 ข้อ ทำมาด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาเฉลยนะครับ เตรียมตัวมาให้ดีนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ